ที่น้ำมันก็เลยลงมาหน่อยอยู่ เนี่ยมันจะเป็นอ่างน้ำไปนะ แต่น้ำอยู่ในเป็นไหน
อ๋อ
ที่น้ำมันจะไหลลงนี่ ซึ่งมันเป็นเกลือนเมื่อเกลือนน้ำเมื่อเกลือนอย่างนี้นะ มันจะลงมานี่
อ๋อครับผม
ซึ่งพอว่าช่วงที่ว่ามันซาดน้ำมันขึ้น5 ปีกลางเก้าขึ้นมาคุด มาปีกลางเก้าไปใต้ มันทำให้นั่นฟังไม่ทันเลย ตัวนั้นนะมันจะฟังไม่เลยนะ
ครับ
ซึ่งความสวยงามมันหมดเลย
อ๋อ
ดัดธรรมดาซึ่งตอนนี้คือไม่ต้องการว่าจะขึ้นมาท่านไว้กับไม่บุญผู้
ไปท่าดี
ดับระดับสูง มันไม่เป็นต่างน้ำเป็นอะไรคน ตอนนี้ซึ่งตามมันความชื้นมันไม่พอน้ำมันก็เลยลงมาไม่น่าจะมีความมีน้ำไม่เลยลง
ครับ ถ้ำเขาปินะ หน้าวงห้วยยอด
นะ
นี่
ดูตรงนี้น้ำตรงนี้นั่นเลย ตาน้ำ เนี่ยแต่ก่อนตรงเนี้ยมันจะอยู่บนโลกมันเส้นหลาเลยนะมันเส้นพระพุทธเจ้า
อ๋อครับ
เนี่ยดูไอ้หยอดเส้นเนี่ยมันนักจ้ะ
ฮักธรรมชาติดีไหมครับ
นักธรรมชาติ นักเรียกแต่มันจะขึ้นเลี่ยมอยู่มันเส้นของพระพุทธเจ้าเลย
อ๋อครับผม
ซึ่งจำนี่เป็นจำเขาเว้ยที่เราเจ็ดเข้ามา
ไปเลยกัน รอเจ็ดเสด็จมาที่นี่นะครับ
เราเจ็ด คือจะเจ็ดมาถึงนี่ ก็มีไล่นั่นก็เป็นลงปรมีใจอยู่ตามนู่นเดี๋ยวไปป้าเดี๋ยว
ปรมาภิไธยใช่ไหมครับ ถ้ำเนี่ยอาจารย์โปรดจะทราบประวัติไหมครับว่ามันมีประมาณกี่ปี โดยประมาณ
มันโดยประมาณเดี๋ยวมันก็ เป็น ไล่พันเลยนะไล่พันปีอะไร เพราะว่าแต่ก่อนมันจะมีต้นจำปาก้อมจำปาอ้อมเนี่ยจำปาก้อมต้นอะไรต้นไทรเลย
ครับ
คนมันจะมี กลิ่นมันจะต้องดอกกลิ่นมันจะหอม
ครับ
เพราะว่าเราเจ็ดโกจะเจ็ดมาเขาจะมาหนังเสวยนะทำเนี่ย คือเขา
ไล่ไปหมดละ
คือแต่ก่อนก็จะอยากเป็นทำจำปาโค้ง
ป่าห้อง
ซึ่งพอนั้นซึ่งพอเราเจ็ดมาพอเปลี่ยนคือมาเป็นทำกระเว้ย พอเราเจ็ดก็จะมาทำกระเว้ยอันนี้
อ๋อคือมีไล่ชื่อเลยใช่ไหมครับ
ครับทำนี้
พอหลังสุดก็มาเป็นธรรมวินะ
ครับแต่ทำโควินะนี่มันจะ โดยรวมเลย มันจะมาตั้งแต่โบราณเลย
อ๋อ อ๋อครับ
คือทำคือเขา
อ๋อคือนี่จะเป็นส่วนเป็นส่วน
ครับ
ครับ
คือจะพอทำนี้นะแต่ว่าเปลี่ยนชื่อตัวเราเจ็ดเข้ามาตะเว้ยใช่ไหมเขามาปักมาตะเว้ย หานี่ก็ จะปักตะเว้ยอยู่นี่ มันก็เปลี่ยนจากเป็นทำจำปาป้อมเป็นทำตะเว้ยก็อย่าง
อ๋อครับ
ตัวจะมีกำหนึ่งใจที่ว่าจองที่เป็นสองรูปเนี่ย
ครับ
ไอ้นัว มันจะเป็น ทำ กวางกับเสื้อเคยจะลองกัน
วางกับเสื้อ
กับมันจะอยู่อีกจำหนึ่งเดียวก็ลงไปได้ก็ลงมันจะ
ครับ
ความที่มาก
เต็มหัวเลยน้ำ
จะปรับ มันจะจำจะเล่เป็นลูกจางนะ เนี่ยนั่นแหละ
อันนี้จะเป็นรูปช้างนะครับ
จะปรับเลยในกล้องเลย นี่ นี่ นี่อะไรนี่
ตัวเล็ก
อะไรดิ
รูปเล็กนี่
จะปรับไปดีเลย เห็นไหมในกล้อง
เนี่ย เนี่ยรูปเล็กนี้เลย เนี่ยครับ
ได้
ตรงนี้เลยจะเป็นนวลก็แล้วก็จะเลยเป็น รูปช้างเลย
ก็จะเรียกว่าเป็นลูกจ้าง ซึ่งนี่เหนือ
อ๋อนี่คือรูปใหญ่ตัวใหญ่ใช่ไหมครับ
นี่ความชื้นครับมาเลยนะ เมื่อก่อนจะเองแป๊บเลยที่ตอนนี้น้ำลงเลย นี่อย่างน้ำอย่างนี้ เนี่ยความชื้นกำลังมาเลยนะเนี่ยนั่นแหละน้ำ ใช่นี่
ความชื้นครับ
ครับอันนี้ความชื้นกลับมาแล้วนั่น ตอนนี้ มันจะเป็นกากเป็ดเลยนะเนี่ยครับ
ครับ
ใต้เคยเดี๋ยวเลยจับ
ครับผม
จะเลยเป็นดวงจังเลยนี่ในอะไรเงี้ย
ต้องวัดกุ้งเลย
ยอดพวก เนี่ย ทำกลาง ที่เราเจ็ดมาลงนั่น
เป็นรอย
จะ
ปรมาภิไธยใช่ไหม
ปาไม่ได้
ซึ่งข้างในนี้เป็นอะไรอะครับอาจารย์
ข้างในนี้มันจะเป็นตั้ม มัน เป็นฮุบเลยอ่ะ
อุบเขาใช่ไหมครับ
ครับมันเป็นจะเป็นฮุบแต่มันไม่ลึกลงไปได้ มันจะตัน มันมืดมันมืดมันมืด
อ๋อครับ มืดมากเลย
ก็เลย นั่นเนี่ยว่าตอนนี้กำลัง เดินหน้าเรื่องการเดินไกวขึ้นเนี่ย จะติดไฟในตัว อันไหนรู้มันรู้ชื่อนะ อันนี้ ต้นมะขามต้นข้าม
สว่างกันนิด
สัญลักษณ์ของกรรม มันจะมีต้นมะขามต้นนี้ เนาะ
นี่คือพระปรมาภิไธยใช่ไหมครับ
ใจแล้วเนี่ยครับ
อันนี้เป็นพระปรมาภิไธยของรัชกาลที่7
ของรัชกาลที่7นี่ตรงนี้ใช่ไหม นับแล้ว
หนูอยู่ข้าง
ทำไมกุ้งเลย
มาทุกท่าน
กุ้งเออจ้ะ
ไปได้หมดน้องเฮ้ย โอ้ยแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ย
โอ้ยแบบนี้ มันจะเป็น โอ้ยกุ้งอยากลอยโอ้ยกุ้งเนี่ยอยู่ในเนี่ยเต็มหมด ซึ่งตอนที่ว่า เขามาที่เขาไปทำเป็นมวลสารนะทำจตุคาม
ครับ
นั่นนะตอนนั้น เขาก็เลยตุก เขาไปทำเป็นมวลสาร เกิดการทำลายขึ้นตอนนั้น คือเมื่อก่อนก็จะกลายคือเที่ยวเนี้ยแต่ก่อนก็จะคิดว่าคือมันจะเป็นเล่ไหมนะแต่ว่า นึกถึงไอ้เนี้ยว่าโค้งมันขึ้นมาอยู่ได้ผือบนนี้ใช่ไหม
ครับ
นั่นนะ แต่ว่าเขาจะสันนิษฐานว่าเมื่อก่อนนะทำเนี่ยมันจะอยู่ใต้น้ำมันนะ
อยู่ข้าวบุตรต้นนะเนาะ
อันนี้
แสดงว่าเมื่อก่อนในน้ำต้องสูงมากเลยถ้าหากว่าถ้ำนี้อยู่ใต้น้ำ
นั่นนะตอนนั้นนะปกติ
แย่แล้วไม่ฟังให้กันก้อนนายกข้าวบุตรต้นเสมอได้ลูกนะเป็นยายมาเลย
นั่นแหละ ยายมัน
แต่ผมไม่แลกของข้าวบุตรต้น
ตอนนี้มัน คือเรายังเดินไกวมาไม่ตัวมันก็เลยความงดงามเรายังมองเห็นไม่ชัดนะ
ครับ
ต้องรอ ปรับปรุงกำลังปรับปรุงอยู่นี่
ดังมาของก้มมา ไม่ใช่ว่าข้อเดียว
เนี่ยรถข้างล้างมาวิ่งบนนู่น
เหมือนเขา
ไม่ต้องการว่า ยังก็ขึ้นมาตั้งแต่ใดเพราะว่าความสะดวกมันยังไม่เพียงพอนะ
ยังไม่เต็ม100%
ยังไม่เต็ม100%นั่นนะ
ครับ
คือต้องการปิดไว้ก่อนนะที่ว่าได้ทำปักตูหยับเจ๋ไว้พอได้ คือถ้าว่าใครต้องการขึ้นอ่ะต้องมาอาจารย์ ไอ้ต้องยังมีคนพาขึ้นมาเหมือนกันนะจะนำไปขึ้น
ครับ แต่ถ้าเหมือนแบบว่ามาโดย
โดยประการกับจะไม่ได้ขึ้นมา
พลการ ครับ
จะคือจะได้อยู่แต่บริเวณตารางนี้
อ๋อครับ
ก็คือ อยากให้เซ็ตให้บริบูรณ์ก่อนคือให้ได้ขึ้นกันมันได้ชมกันได้เต็มตาวันนั้นเนี่ย
ครับ
นี่ก็ที่เอาปั๊มน้ำตัวเติบเพื่อจะดึงน้ำขึ้นมาจากรางนั่นเนี่ยที่ซี่ที่ปนๆนะวันนั้นเนี่ย
นี่เคยเป็นคนทำมาเป็นซี่ผลเนี่ยครับ
ก็มันก็มากันตั้งแต่นุ่มไหมคือตั้งแต่พอเริ่มจาก รัชกาลที่เจ็ดมา
ครับ
เสด็จมาแต่ก็พอหลังจากนั้นคือนักท่องเที่ยว
ครับ
เนี่ยก็จะมากันใช่ไหม
ครับ
ก็มาถึงก็พอมาถึงก็จะจ่ายซี่ก็ตีผลเอาไว้ ก็คือถ้าว่าเราคิดอีกที่นะมันก็เหมือนแหลกยุคมนุษย์นะใช่ไหมยุคมนุษย์นะก็จะเขียนก็จะวาดแต่ดีปะนั่งดำเนี่ย
ครับ ครับอ๋อ
นั่นเนี่ย ถึงอันนี้มันก็มาอีกยุคนึงจ่ายซี่
ครับ จ่ายซี่ครับ
จ่ายซี่เดน
ครับ
ครับ มันจะคือถ้าเราดูเราแล่อีกทีอะมันจะมาตามยุคจะไม่นะ
ครับ
นั่นนะคือทำให้ก่อนยุคมนุษย์นี่เขาจะจ่ายเป็น เขียนเป็นรูปนะจ่ายมันก็กลายเป็นพวกหินมาได้นะเอามาเกตลักษณ์มาเขียนให้เป็นรูป ซึ่งพอมายุคเรายุคนี้ยุคปัจจุบันนี้คือจะจ่ายเป็นสีแต่พอว่าต่อไปข้างหน้าเราก็ไม่รู้ว่าลูกหลานเราเขาจะจ่ายอะไรมาเป็น
ครับ
สัญลักษณ์ที่เขาได้มาที่นี่นั่นนะ
สัญลักษณ์ ครับ
มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยวัฒนธรรมใช่ไหมมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเป็นนั้นนะ พอแต่ละยุคแต่ละสมัย มันจะเปลี่ยนไปเรื่อย พระอาทิตย์พอเริ่มขึ้นนะ
ครับ
มันจะความสว่างของดวงอาทิตย์นะมันจะตรงเข้ามาตรงนี้มันจะเห็นถึงความ
คือถั่วหมดเลยถั่วหมดเลยใช่ไหมครับ
แตกทะลุตัวมัดนะ ฮัลโหลนะที่คนเก็บน้ำเนี่ย ในธรรมชาติตรงมันจะมีน้ำอยู่ในเป็น มันจะเป็นโลหะเลย
อ๋อครับลึกลึกมากเลย
ครับ
ซึ่งน้ำพวกนี้เนี่ยครับมันเป็นน้ำแบบ
คือน้ำธรรมชาตินะความชื้นของตั้มมันนั่นนี่นะน้ำมันจะเด็ดลงมาจากข้างบนนู้น
ครับ
ครับ เพราะว่าตั้มมันเกิดความชื้นขึ้นมาน้ำมันจะเด็ดจะโยยลงมา จะทำให้เกิดหินโยยเนี่ยมันจะใช้เวลาอีกนานนะว่ามันโยยได้ นั่นนะ นั่นแหละว่าต้อง คือช่วยกันเก็บช่วยกันอนุรักษ์รักษาไว้ เพราะว่าคนนั่งมาก็จะได้ อยู่ได้
ยังมีรุ่นล่างอีกเยอะเลยครับ
ครับนั่นเองมีรุ่นนั่งเยอะ เนี่ยทำนี่ที่เขาทำที่ กวางกับเสื้อตะโลกัน
อ๋อเป็นตรงนี้นะครับ
ครับมันเป็นตำนาน ไปก็ไม่จัดนี่เลยรอยตีนเสื้อรอยตีนกวาง
มีรอยใช่ไหมครับ
มันมี
อยู่บริเวณไหนครับ
มันรู้ถึงปนาตำ มันจะเป็นถูกเป็นนั่นอยู่เลย ถึงไปเราก็เลยไม่ชัด แต่ว่าถ้าว่ามันเป็นตีนขวางอ่ะมันจะเป็นช่องมันจะเป็นช่องน้ำ ถึงแต่เสื้อน่ะมันจะอยู่เป็นจุกตีน นี่
แลไม่ค่อยชัด
อะไรก็ไปกันเลยไม่จัดเลย คุณล่าง
มีแต่รอยซี่เต็มไปหมดเลย
นั่นไง อันนั้นมันปอมันมาอยู่นี่ทำไมเนี่ยมันเปลี่ยนเนี่ยนั่นเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นซี่จากซี่ก่อน พอแต่ก่อนน่ะ มันที่มันก็จะจ่ายเป็นแนวพวกที่มันกีดเกี้ยนมันเป็นโล
ใจอิน ที่พูดถึงนี่แต่ว่าไม่คิดดีว่านะไปว่ามันได้
จ่ายนั่นเนี่ยแต่ว่าไม่แค่นั้นมันดีว่า
ได้รักษาไว้
ใช่ ซึ่ง ตอนเนี้ยคือต้องการจะ นำน้ำขึ้นมาเพื่อจะจีดล่างของพวกเนี้ยออก ตัวนั้นจะเดินไปขึ้นในตัวเลย ตอนนี้มันรับด้วยก่อมันรับ
ลงตำรวจคนเลย
มาแล้ว นับแล้วเนี่ยตีเรื่อยตีเรื่อยเนี่ยตีเรื่อย ยาก เนี่ยนี่ไปที่ทำรับโลเจ็ด
เรียนเราเป็นกำนันเลยอีกคนนะ
ที่จนนั่นเนี่ยที่โลเจ็ดเจ็ด
เป็นคุณนาย
เอาท่านเป็นคนทำบันไดนี้ใช่ไหมครับ
คือทำกันได้นี่
ให้เราจะเสด็จขึ้น
นั่น คือเนี่ย ปรับเดิมเนี่ยที่จะพื้นตั้งพื้นตั้ง มันจะเป็นได้ไม้
ปี 2494โอ้หลายปี
เป็นได้ไม้ ซึ่งเนี่ยอะไรต่ะ ได้นี่ยังอยู่เลยอ่ะนานขนาดนี้อ่ะ
ครับ
69
69 ตรงนั้น
โยกได้
นั่นนะ
โยกได้เหมือนที่มันก็70
ตกไม้ละลวง
ถูก ตกข่าวบอกผมอยู่หรอกเออข่าวด้ามมั้ย
ตกโอเคไป
โอ้70เลย
ยังมีรอบสอง
มีเขาขึ้นมาสักการะไม่ไว้ซึ่งเขา จะจำอีกจะปั้นอีกลูกนึงไว้ข้างหลังนู่น
ครับ
เพราะว่าคือถ้าอยากจนบนนี้ขึ้นไม่รอดขึ้นมาบนนี้ไม่รอดอ่ะจะได้สักการะข้างหลัง
ท่านขุนใน ท่านเป็นนายอำเภอเลยครับหรือว่าเป็นกำนัน
เป็น กำนันกำนันนะ
กำนัน
กำนัน
กำนันแต่เด็กก็จะเป็นกำนัน นี่ไงลูกหลานมาเล่นเล่นเนี่ยเล่นล้นเลยนะ
ตาลงนี้ไม่ไหวเลยตาลงนั้นไม่ได้
จะรับเลย นั่นเลย พูดมาจากตอนมั้ง พูดจะมาจากตอนเลยนะ พูดเรือ ซึ่งอันนี้เรือนุ่มนี่มันนุ่มปลาละเอียดคือเรือลาก็ไม่จะแรง ก็จะจ่ายก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นรถ จะจ่ายแบบทำแบบนี้ก่อน
ครับ
ซึ่งจะจ่ายม้อนโลกตายเนื้อลา
เป็นไม้อะไรครับ
ไม้ ตะเคียน เป็นไม้ตะเคียน
ซึ่งข้างบนนี่ผมเป็นรูปปั้นคน รูปเขาคนไทยอะ รูปปั้น
เนี่ย
ตรงนี้ครับแต่ว่าอยู่ข้างซ้าย เป็นนวดใหญ่ครับข้างบนจากตรงนี้เลยจะขึ้นทางเนี้ย
วันเรากลางเนี่ยว่าปวดเจ้า
อ๋อ ปู่เจ้าปู่เจ้า
ขึ้นไม่ได้เหมือนกัน
ปู่เจ้านี่ขึ้นเจ้าได้เจ้าปู่เจ้าปู่เจ้าอาเจ้าอุ้มเลย
เนี่ยขึ้นทางนี้ได้ ปวดเจ้าได้เหมือนกัน
เออจะวิ่งกล้าเออจะวิ่ง
ขึ้นไม่ได้ ตั้งแต่กลาง
วนรับนะวนนะ
นั่งขึ้นไป มันไม่รู้เรื่อง
ล่วงอะ
ลงไปนะลงไปนะ
ล่วงอยู่ ล่วงอยู่นี่ประวัติล่วงอยู่หวังว่าพุ่มเราพุ่มมาอยู่ตอนนี้ที่นี่รู้มั้ง
เออ เอากลาง
ที่มาดับ
ทำตัวมึงอยู่นะ โน่นขึ้นไปเลย
นี่ครับแต่ปูเจ้า
ครับ
ถ้าเป็นไทยอะครับ
มันจะล่วง ล่วงแต่เตาจิ้นพุ่มมาอยู่นี่เมื่อนั้นที่ล่วงมา นี่ โอ้เจ้า
เป็นบันรางตรงอยู่จังหวัดน้อยก่อนต้องสองตั้ม
ฮะ
ใจนักที่
อยู่จังหวัดไหน
จังหวัดน้อยเลยมันเป็นรางตรง
เอาเป็นรางซ่อง
เนี่ย
กลาง
นี่ผมมาข้ออะไรก็มาข้ออะไรนะ แต่ว่าไม่ใช่บนเลยข้อใช่ไหม
แต่ว่านั้นมันเคยมาบนบ้านแน่เดี๋ยว
ส่วนมากเขามาบนโดยอะไรครับ
เราเก้ากับประทัด
เราข้าวกับประทัด มาข้ออะไรเดี๋ยวผมยังไม่ได้ข้ออะไร
คนในตรงแกอยู่นู้นเลย
นะ
ผมตั้มมันตายแล้ว ผมตั้มอยู่นู้นไป
อ๋อ
ที่เป็นโรงร้ายไหมแล้วมันแกจากตรงนี้เนาะมันแกตายแล้ว
ก็คือไปถึงว่าเป็นรางทรงของแกโดยเฉพาะ ผมมาบอกว่าไม่เห็นอยู่หน้าเลยแต่ซึ่งมันเสียงดีเลยผมว่าแต่
ไม่มี
อยู่บ้านเจ็บที่
แต่คนมี
ผมก็เคยมาใช่ใช่ มาเลยมาเลย
เห็น อาจารย์ก็
ผมมาแล้ว
ที่อยู่ให้บอกว่าต้องการเราขึ้นมาทางว่าอยากลงมาก็ได้ เตรียมจนได้เลยตกแล้ว
ผมตาป้าแบบนั้นเลย
ฮะเอาลงมาเอา ก้าวลงมา
ยังไงลูกประทับใจไหม
อันนี้เป็นหัวรถอะไรครับอาจารย์
อ๋อวัวรถดอท ยอดอท รถกันนี้คือมีคุณูปการกับวัดเขาปินะเป็นรถกันแดกที่
เป็น
บรรทุกอินดินทรายมาทำถนนเก้าวัด
อ๋อครับ
ซึ่งก็เลยบอกรถระวังกันเช่นและซึ่งประคุณเขาก็เลยจะไหว้มาให้ ก็เลยตั้งมาเป็นรถกันแดกที่ก้าวมาในวัดถ้ำเขาปินะ
ครับ
ขึ้นข้างบนเห็นอะไรบ้างลูก ไปเห็นอะไรบ้าง เห็นรอยตีนกวางไหม รอยตีนเสือไหม แต่พอเย็นๆเมื่อวานเย็นๆเด็กก็จะมานั่งเล่นที่ ประมาณเนี้ยตอนช่วงตี 5 ก็เด็กแต่ก็ลงมาแล้วก็ไม่เป็นคือของ อะไรก็ได้ที่เกิดประโยชน์ ทำทุกวิถีทาง
นี่เป็นบริเวณหน้าถ้ำนะครับ แล้วก็จะมีเป็นวัด นะครับ ปกตินี่ลิงมันก็จะมีด้วยแต่ว่าวันนี้ยังไม่มาที่ <laughs> จะมาช่วงเย็นๆประมาณ4 โมงประมาณนั้นนะครับ ลิงจะเยอะแล้วก็จะเป็นช่วงเช้า ลิงจะมาเฉพาะช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นๆนะครับ เป็นจังหวัดละ ครับก็วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่พาเดินทัวร์ชมถ้ำ
มาลั่งเดี๋ยวก็ป้าขึ้นไม่ที่ให้บอกว่า
อาจจะว่าไฟเซ็ต
จัดให้เซ็ตให้ตัวเซ็ตครับ
ครับ
มันก็ความงดงามในถ้ำมันมีแต่ตอนนี้ความสว่างมันไม่มีในถ้ำมันก็เลยมองบางสิ่งบางอย่างที่เราเล่มันเล่ไม่เห็นมันไม่ใช่ครับ
ครับ ก็วันนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกคนที่ชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวทำด้วยเดี๋ยวไปทีมไหนเดี๋ยวค่อยมาไพ่อะไรอีกทีนึงวันนี้อยากย้ายอาจารย์ฝากเชิญชวนคนมาเที่ยวสักนิดได้ไหมครับ
แรงทีโล
อืมคนยังแรง
เนี่ยยกขึ้น
ลงแรงที่เรารู้
นะ รู้มันคงจะเป็น
กิน
ครับ ใครที่จะมาเที่ยวมาชื่นชมมาชมถ้ำก็มากันได้ครับนะมาตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่จะฟื้นฟูถ้ำให้สวยให้งาม จะเดินไฟขึ้นเดินไฟขึ้นในทุกถ้ำเพื่อที่จะให้นำเดินความสะดวกสบายกับญาติโยมที่มาชมมาเที่ยวถ้ำวัดเขาปินะ แห่งนี้ครับเจริญพรนะ